เรื่องที่สิบเจ็ดปล่อยสัตว์ต่ออายุ ท่านอมาตย์เสี่ยวเจิน แห่งมณฑลจือเจียง เมืองหวนโจว เมื่อตอนที่ท่านยังเป็นเด็กน้อยอายุสิบขวบ ได้ฝันไปว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกกับท่านว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจะมีอายุได้เพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้น และจะต้องจากโลกนี้ไป ตั้งแต่นั้นเด็กน้อยเสี่ยวเจิน ก็คอยเตือนตัวเองให้สำนึกอยู่เสมอว่า ชีวิตสังขารนี้ช่างไม่แน่นอน ไม่อยากตายก็ต้องตาย ยากที่จะหลีกพ้น บิดาของท่านเสี่ยวเจินเป็นแม่ทัพใหญ่ วันหนึ่งนายทหารผู้น้อยได้จัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้าน และเชิญท่านมาเป็นประธาน ท่านแม่ทัพได้นำลูกชายติดตามไปด้วย งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างช้าๆ สุราถูกยกมาบริการครั้งแล้วครั้งเล่า อาหารก็ยังปรุงไม่เสร็จสักที เสี่ยวเจินจึงได้ออกไปเดินเล่นรอบๆบ้าน จนกระทั่งเลยไปถึงโรงครัว ก็พบเห็นแม่วัวหลายตัวถูกมัดไว้ ใกล้ๆกันนั้นมีคนครัวกำลังเผาเหล็กแหลมในอ่างไฟที่ลุกโชน เมื่อเขาไต่ถามบรรดาพ่อครัวว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ พ่อครัวคนหนึ่งจึงอธิบายให้ฟังว่า พวกเรากำลังปรุงอาหารพิเศษสำหรับงานเลี้ยงวันนี้ โดยใช้ก้านเหล็กแหลมเผาไฟจนแดง แล้วแทงที่เต้านมของแม่วัวเหล่านั้น น้ำนมที่ไหลลงมาบนเหล็กร้อนๆ เมื่อนำไปปรุงอาหารจะเพิ่มรสชาติ ให้อร่อยยิ่งขึ้น ครั้นเสี่ยวเจินบุตรชายแม่ทัพใหญ่ได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกตกใจมาก พลางครุ่นคิดว่า คนเราจะกินอาหารสักมื้อหนึ่ง ทำไมจะต้องสร้างบาปกรรมมากมายถึงขนาดนี้ เสี่ยวเจินไม่อยากให้แม่วัวมากมายต้องได้รับความทุกข์ทรมาน เขาจึงรีบวิ่งไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้บิดาทราบ ท่านแม่ทัพเป็นผู้มีจิตเมตตาและรักคุณธรรม ทันทีที่ทราบเรื่องจึงได้ออกคำสั่งยับยั้งไว้ทันที และประกาศห้ามไม่ให้มีการปรุงอาหารพิสดารด้วยวิธีที่ทารุณโหดร้ายเช่นนี้อีก หลังจากนั้นไม่นาน เสี่ยวเจินได้ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดิมมาพูดกับเขาว่า ลูกเอ้ย เจ้าเป็นเด็กที่มีเมตตายิ่งนัก ได้สร้างกุศลช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไว้อย่างมหาศาล บัดนี้เจ้าได้ต่ออายุขัยของตนเองออกไปอีกยาวนาน ต่อไปภายหน้าชีวิตของเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง มีตำแหน่งเป็นอมาตย์ใหญ่ หวังว่าเจ้าจะมีจิตใจเมตตาปราณี ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายต่อไป ต่อมาเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เซียวเจินบุตรชายของท่านแม่ทัพก็ได้เป็นอำมาตย์สมจริงตามที่ฝัน และมีชีวิตอยู่จนถึงเก้าสิบปี จึงลาจากโลกนี้ไปพร้อมด้วยบุญกุศลที่สร้างสมมาตลอดชั่วชีวิตของท่าน